นี่ครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปตามถนนสามสองสามหนึ่งก็จะไปทาง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณได้ครับแต่ตอนนี้ผมมุ่งหน้าตรง พาเข้ามาตรง กลางอำเภอบางเลนเลยครับ ป้ายของบ้านคลองบางเลนเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวา โค้งไปตามถนนก็จะไป สามสี่หกเหมือนเดิมครับไปลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับตามป้ายเลยครับ สามสองเก้าหกดอน นี่ครับมันจะเป็นโค้ง ตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาก็จะไป สามสี่หกออกไปทาง ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ ถ้าตรงไปก็ ไปดอนตูมครับเส้นนี้ครับ สิบห้ากิโล ตามป้ายเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ ช่วง บ่ายหนึ่งโมง สิบสามนาฬิกา ศูนย์นาทีครับ <laughs> ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็น ทางม้าลาย ประมาณนี้ครับ ก็ คนงานที่พักเที่ยงก็จะเริ่ม ทยอยกลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกครับ ไฟแดง ครับบรรยากาศ ตอนบ่าย บ่ายหนึ่งโมงครับ ในอำเภอบางเลนครับ ตรงนี้ผมอยู่บนถนนสามสี่หกครับ กับมุ่งหน้า ถ้าตรงไปสามสองเก้าหกไปอำเภอดอนตูมครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับไปทางสามสี่หกลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับตรงแยกตรงนี้ครับ ตามป้ายเลยครับ มันก็ร้อนๆครับช่วงบ่ายๆก็จะไม่ค่อยเห็นผู้คนเท่าไหร่ครับเพราะว่า ก็ต้องหลบเข้าร่มครับตอนนี้ เหมือนนกครับ แดดร้อนๆก็ต้องหาสุมทุมพุ่มไม้ ที่จะอยู่ครับเลี้ยว ซ้ายมาเลยครับพี่น้องตรงไปตรงนู้นก็คือไปดอนตูมนะครับ นี่ครับเป็นสามแยกครับ โรงพยาบาล บางเลน ก็อยู่ทางที่ไปดอนตูมนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดครับ ตลาดดีโอโซนครับ ส่วนทางนู้นเป็นโลตัสบางเลนครับทางขวามือ <laughs> ขับมานิดเดียวก็จะมาถึงสะพานครับข้ามแม่น้ำ ท่าจีนครับนี่ครับ แม่น้ำนครชัยศรีแม่น้ำท่าจีนครับ แล้วแต่ บางพื้นถิ่นจะเรียกครับ ก็เรียกตามป้ายแล้วกันครับ ข้ามแม่น้ำมาแล้วครับพี่น้อง บนถนนหมายเลขสามสี่หกครับมุ่งหน้าไปทาง อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ ตอนนี้อยู่ในเขตของอำเภอบางเลน ครับพี่น้อง พอลงสะพานมาปุ๊บก็จะมา เจอแยก เลี้ยวซ้ายไปบ้านไทรงามตรงไปบางบัวทอง ตรงนี้เป็น สามแยกครับ วัดไผ่จระเข้ท้าวเวสสุวรรณ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับพี่น้อง ก็รถก็จะเยอะพอสมควรครับทั้งสองฝั่งครับตรงนี้เพราะว่า มันเข้าเขตตัวอำเภอครับ บางบัวทองสามสิบสี่กิโลเมตรครับจาก อำเภอบางเลนนี่ครับ บนถนนหมายเลขสามสี่หกครับพี่น้อง ตอนนี้ดอกกันประพฤกษ์ก็จะ เหลืองๆครับ เหลืองๆ แห้งๆแก่นๆครับ หรือว่าเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ อาจจะแห้งแล้งครับแต่ว่าก็พยายามที่จะออกดอกสีเหลืองให้เราดูสวยงามครับ แถวนี้ไม่มีต้นคูนครับมีแต่ต้นกันประพฤกษ์ครับ ตรงเกาะกลางถนนครับตรงนี้เกาะกลางถนนก็จะเป็นร่องตรงกลางแล้วก็มี barrier สองฝั่งครับน่าจะทำช่วงที่ น้ำท่วมปีห้าสี่ครับ น้ำท่วมหนักครับ กันน้ำครับ พอมาตรงนี้ก็จะเป็นถนนพอออกจาก บนตรงช่วงบางเลนก็จะเป็นถนนคอนกรีตครับ นี่ครับ ไม่ใช่ลาดยางมะตอยครับ ก็เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กครับ ก็ ก็มีรอยแตกร้าวเป็นบางช่วงครับ ครับแถวนี้ดอกกันประพฤกษ์ก็จะสดชื่นหน่อยครับมีใบสีเขียวๆแซมด้วยครับไม่แห้งแล้งเหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ <laughs> ท้องฟ้าข้างหน้าก็ มีเมฆเยอะครับ แสงแดดก็เริ่มจะบดบัง ถูกบดบังไปด้วยก้อนเมฆครับทำให้ ลดทอนความเร่าร้อนของแสงอาทิตย์ลงไปได้ครับ ลุ่งโลดฟาร์ม ก็ไม่รู้ฟาร์มอะไรครับ วัดนักบุญอันเด โรงเรียนเซนต์แอนดรู ก็ตามป้ายครับพี่น้อง นี่ครับให้ชมความสวยงามของ ดอกกันประพฤกษ์ที่อยู่ตรงเกาะกลางถนนครับ ตรงนี้ก็ขึ้นสะพาน ข้างหน้าก็เหลืองอลามครับตรง ฝั่งขวามือครับนี่ครับดอกกันประพฤกษ์ ล้วนๆครับ การจราจรก็ ไม่ค่อยหนาแน่นครับ แต่ว่าจุดกลับรถจุดยูเทิร์นจุดยูเทิร์นก็จะเยอะไปหน่อยครับ แถวนี้ ก็ต้องระมัดระวังครับ ตรงนี้คลองพระมอครับ มอมอครับ <laughs> พระมอ ไม่ใช่บัวนะครับมอมอ พระมอ น่าเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อเฉพาะครับ ข้างหน้าก็ยัง เป็นถนนคอนกรีตครับแล้วก็มี ดอกกันประพฤกษ์ สีเหลืองอร่ามครับ ประดับประดาไปตลอดสอง ฝั่งทางครับบนถนนหมายเลขสามสี่หกมุ่งหน้าไปทาง อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัด ปทุมธานีครับข้างหน้าเป็นปั๊มปตทครับ หลังจากเลยสะพาน พระมอมาครับผมก็จะแวะทำธุระปะปังอะไรนิดหน่อยครับ มีปั๊มปตทอยู่ตรงนี้ครับ ก็ออกจากปั๊มเรียบร้อยครับ ปั๊มปตท ตอนนี้ก็ออกมาอยู่บนถนน หมายเลขสามสี่หกเหมือนเดิมครับตอนนี้ท้องฟ้าก็ แสงแดดก็ไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ครับเพราะว่า แดดบดครับพี่น้อง <laughs> เมฆมันเยอะครับข้างบน เหมือนฝนจะตก หน่วยบริการตำรวจทางหลวงบางเลน ผมก็ยังมุ่งหน้าไปทาง อำเภอลาดหลุมแก้วครับ ก็ยังอยู่บนถนนคอนกรีตของถนนหมายเลขสามสี่หกครับ ข้างหน้าฝั่งซ้ายมือเป็นปั๊ม เชล ปั๊มตาหอยครับ แต่เมื่อกี้ผมแวะปั๊มปตทมาเรียบร้อยครับ คลองทรงกระเทียมครับตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นคลองพระพิมล ของบ้านของแขกของพิมล นี่ครับผมก็กลับมาจริงๆแล้วผมต้องเมื่อกี้ผมต้อง กลับรถใต้สะพานครับ แต่ว่า ผมก็ขับเลยก็ต้องไปกลับรถย้อนมาใหม่ครับ ขึ้นสะพานแล้วก็ลงมาแล้วก็เลี้ยว ซ้ายเข้ามาทางนี้ครับ บนถนนชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ ก็จะเป็นถนนตามหมู่บ้านครับก็จะเป็นถนนคอนกรีต วิ่งสวนเลนครับนี่ครับ มีป้ายอำเภอไทรน้อย ตรงไปแล้วก็บ้านคลองแขกสามกิโลบ้านคลองพระ พิมลสี่กิโลครับ ประมาณนี้ครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาครับทุ่งรวงทองครับแล้วก็มี บ่อน้ำที่ปลูกผักกระเฉดครับ ตอนนี้ก็ขับตรงมาเรื่อยๆครับถนนก็โล่งดีครับเป็นถนนตามหมู่บ้านครับ ก็เงียบสงบ บ้านเรือนผู้คนก็อยู่ห่างๆครับ ตามสไตล์ของ บ้านนอกครับ <laughs> ตอนนี้ผม เลี้ยวลงมาจากถนน สามสี่เจ็ดครับ แยกออกมาเข้าถนน ชนบท ถนน หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ ช่วงนี้ก็เป็นทางยุบครับ ทางมันทรุด ก็ต้องระวังครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศ บ้านเรือนผู้คนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ในเขต จังหวัดนครปฐมครับ พอ พอข้ามคลอง ข้ามคลองตรงนี้ครับ มันก็จะเข้าเขต อำเภอเฮ้ยจังหวัดนนทบุรีครับ อำเภอไทรน้อยครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศของ เวลาบ่าย หนึ่งโมงสามสิบห้านาทีครับ ช่วงนี้เป็นเขตชุมชนครับเป็นทางคอนกรีต วิ่งสวนเลนครับตอนนี้ ข้างหน้าเป็นวัดครับ บ้านคลองสิบอำเภอไทรน้อย อันนี้วัดอะไรครับ วัดยอดพระพิมลครับนี่ครับ นี่ครับอบต.ขุนศรีครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ การบริหารส่วนตำบล ขุนศรีครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ